ยินดีที่พบกันนะครับ พบกันวันนี้บรรยากาศสบายๆนะครับ ท่ามกลางสายฝนนะครับ โอ้พายุ ยางิกำลังจะ ขึ้นฝั่งเวียดนามนะครับ เป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นเลย ตอนที่พัดผ่านประเทศจีนนะครับ ก็โอ้โหฟังดูตัวเลข กำลัง พายุเนี่ย230 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่มันซุปเปอร์ไต้ฝุ่นแหละนะครับ แล้วก็พอผ่านประเทศจีนขึ้นฝั่งที่เวียดนามก็อ่อนกำลังลง เหลือประมาณไม่ถึง 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ก็ยังถือว่าเป็นไต้ฝุ่นอยู่นะครับ ถ้าเกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยต้องนับเป็น พายุไต้ฝุ่นก็ แน่นอนพลัง ในการ ทำความเสียหายให้กับพื้นที่ที่พัดผ่านก็รุนแรงนะครับ ก็เป็นกำลังใจแล้วก็ส่งใจ ให้กับพี่น้องชาวเวียดนามแนว ที่พายุพัดผ่านนะครับ ประเทศไทย แม้จะโดนห่างๆนะครับ และก็เอาละเป็นความโชคดีส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีภูเขาใน แถบเวียดนามและก็ประเทศลาวเป็น กำแพงกั้นให้บ้านเรานะครับ แต่ว่ายังไงก็ยังมาถึงอยู่ดีนั่นแหละ แต่ว่าอาจจะอ่อนกำลังลงเป็น depression นะครับ หรือเป็นหย่อมความกดอากาศก็ยังรุนแรงนะครับ ก็ระมัดระวังเพราะเป็นช่วงนี้น้ำถือว่าเต็มตลิ่ง แล้วก็น้ำหลากเป็นที่เรียบร้อย มาเมื่อไหร่ก็ล้นตลิ่งเมื่อนั้น ก็พี่น้องที่อยู่ตาม ใกล้ตลิ่งนะครับ แม่น้ำใหญ่ ทั้งในภาคเหนือนะครับ ภาคอีสาน นะครับ ก็ระมัดระวังนะครับ อาจจะ ได้รับผลกระทบจากพายุลูกนี้ก็ติดตามข่าวสารจากกรมอุตุอย่างใกล้ชิดนะครับ ไม่มี ฟุตบอลลีกให้ดูนะครับ โปรแกรมทีมชาติช่วงนี้ฟีฟ่าเดย์นะครับ ทีมชาติไทย ไปเตะอุ่นเครื่องที่เวียดนาม ก็ได้รับผลกระทบจากพายุไต้ฝุ่นเช่นเดียวกันล่าสุดเห็นว่า น่าจะประกาศงดการแข่งขันไปนะครับ ไทยกับ รัสเซียนะครับ ก็ เป็นที่น่าเสียดาย แต่เดี๋ยวก็ติดตามว่าจะสามารถมาเตะได้ หรือไม่นะครับ กลับมาเตะได้หรือไม่นะครับ ก็ติดตามนั่นแหละผลกระทบจากพายุเช่นเดียวกัน เราก็ <laughs> อยากจะดูฟอร์มทีมชาติไทยไปอุ่นเครื่องกับเวียดนามและรัสเซียนะก็เป็นฟุตบอล สามเส้าอ่ะก็เป็นฟีฟ่าเดย์แหละ แต่ว่าเป็นแมตช์อุ่นเครื่อง มี 3 ประเทศนะครับ นัดแรกเตะไปแล้ว เวียดนามเจ้าภาพโดนรัสเซียถล่มไป 3-0 นะครับ โอ้ 3-0 สกอร์คุ้นๆนะ <laughs> พรีเมียร์ลีกจะกลับมาเตะอีกครั้งหนึ่งก็สัปดาห์หน้านะครับ 14 กันยายนนะครับ ก็ติดตาม อดใจรอกันสักนิดหนึ่งนะครับ เรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้นะครับ พาราลิมปิกโอ้โหความสุขของคนไทยชั่วโมงนี้ต้อง ยกให้พาราลิมปิกเกมนะครับที่ปารีสนะครับเตะ ไม่ใช่เตะ แข่งขันกันมาเกือบจะ2สัปดาห์แล้วนะครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วก็วันพรุ่งนี้ก็จะ เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ผลงานของทัพนักกีฬาไทยต้องบอกว่า ปีนี้ทำได้ยอดเยี่ยมอย่างยิ่งนะครับ คว้าไปแล้ว6เหรียญทอง10เหรียญเงินนะครับ6 7เหรียญทองแดงโอ้โห นะ น่าจะประมาณนี้แหละใช่ไหม นะ <laughs> ถ้าผิดก็ต้องขออภัยแต่6เหรียญทองแน่นอนและทำสถิติได้เหรียญทองมากกว่าโตเกียว 2020 เป็นที่เรียบร้อย นะครับโตเกียว 2020 เราทำได้5เหรียญทอง เที่ยวนี้6เหรียญทองเป็นที่เรียบร้อยและ ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ3เหรียญทอง ที่ว่าเป็น เหรียญประวัติศาสตร์เลยสำหรับนักกีฬา อย่าว่าแต่นักกีฬาแต่สำหรับคนคนหนึ่งนะครับ น้องแววนะครับ ต้องเรียกน้องแหละ ถึงแม้ <coughs> ปีนี้ น้องแววจะอายุ50แล้วก็ยังเป็นน้องอยู่ดีแหละนะครับ <laughs> สายสุนีย์ จ๊ะนะนะครับนักฟันดาบวีลแชร์ ทีมชาติไทยนะครับโอ้โห พูดแล้วขนลุกอ่ะนะ คว้า เหรียญทอง ครบทั้ง3รายการนะครับ ในวีลแชร์ ฟันดาบนะครับ ทั้งเซเบอร์ ฟอยและก็เอเป้โอ้โหสุดยอดนะครับ นี่คือความสุดยอดของ คนไทยคนหนึ่งแหละโอ้สร้างความสุขให้กับพี่น้องชาวไทยนะครับเกียรติภูมิของทีมชาติไทย เรียกว่าเสียงเพลงชาติไทยดังกระหึ่มปารีส หลายครั้ง เป็น ผลงานของ น้องแววนะครับ3เหรียญทองเที่ยวนี้ไม่ใช่ ครั้งแรกนะครับที่ สายสุนีคว้ามาให้พี่น้องชาวไทยนะได้ชื่นชมนะครับโอ้โหนู่นต้องย้อนไปนู่นเลย20ปีที่แล้วนะครับ น่าจะ โอลิมปิกที่พาราลิมปิกที่เอเธนน่ะ ปี2004 20 ปีใช่ไหม เที่ยวนั้นน่ะ สายสุนีเธอก็คว้ามา1เหรียญทอง1เหรียญทองแดงนะครับโอ้โห นั่นก็ว่าสุดยอดแล้วนะครับ ผ่านมา20ปีอ่ะ2020เอ้ย2004 2008 2012 2016 2020 2024 โอลิมปิกครั้งที่6แล้วนะครับครั้งแรกที่เธอได้เหรียญเนี่ยอายุ30คราวนี้ น้องแววอายุ50ไปแล้วนะครับ ต้องชื่นชมในความ ขยันอดทนความมานะพยายาม ซ้อมนะครับแน่นอนวัยที่เพิ่มขึ้นก็เป็นอุปสรรคแต่ว่า ชัดเจนว่า นี่คือความมุ่งมั่น โดยแท้นะครับ ผลงานที่สายสุนี แสดงให้คนไทยเห็นให้โลกได้เห็นนะครับ มันโอ้โห ความสุขแหละคนไทยนะครับแน่นอนความสุขของคนไทย โดยส่วนตัวของสายสุนีก็คือความสำเร็จ สูงสุดของชีวิตแหละนะครับสำหรับ ต้องบอกว่าไม่มีใครในประเทศไทยทำได้แบบ สายสุนีอีกแล้ว ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานะครับในอนาคตนี่ ก็คงจะไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะมีใครสักคนทำเหรียญทองโอลิมปิก ได้ ในคราวเดียว ถึง3เหรียญทอง แล้วก็สะสมเหรียญทองเนี่ยได้มา5แล้ว5เหรียญทองแล้วนะครับไม่นับเหรียญเงินน่าจะ1เหรียญเงินแล้วก็อีก3เหรียญทองแดง นั่นแสดงว่า โอ้น่าจะกี่เหรียญแล้ว9เหรียญ10เหรียญแล้วมั้งนะโอ้สุดยอดนะครับสำหรับ คนคนหนึ่งนะครับ ในการ ประสบความสำเร็จในกีฬาระดับโลกนะครับ กีฬาโอลิมปิก พาราลิมปิก ถือว่าเป็น จุดสูงสุดในชีวิตของนักกีฬา ก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณน้องแววนะครับสายสุนีย์ จ๊ะนะที่ ทำให้ธงชาติไทยได้โบกสะบัดปลิวไสวในปารีสคราวนี้นะครับนำความสุขมาให้พี่น้องชาวไทย สร้างแรงบันดาลใจให้กับ คนไทย ทุกคน ผมเชื่อว่าอย่างนั้น ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง นักกีฬา ประเภทอื่นก็เช่นเดียวกันนะครับทุกคนมีส่วนทำให้ คนไทยมีความสุขเที่ยวนี้6เหรียญทอง10เหรียญเงิน ไปแล้วนะครับเหรียญทองแดงผมไม่แน่ใจว่าได้6หรือ7เหรียญทองแดงถือว่าเป็น โอลิมปิกนะครับโอลิมปิกพาราลิมปิกอีกครั้งหนึ่งที่ทีมชาติไทยประสบความสำเร็จ เชียร์ไทยแลนด์ครับมีสุขทุกคนนะครับยินดีทุกกันวันนี้สวัสดีครับ